ห้องเดียวกันแล้ว ป๊าป๊าต่อไปนี้ BowBow อยู่ห้องเดียวป๊าป๊า BowBow วิ่งได้ไกลด้วย ใบใบวิ่งได้ไม่ไกลเลย เฮ้ย ป๊าป๊าใบใบหิว ใบใบหิวยา ถ้าหิวยาก็ไปกิน ถ้าไม่หิวก็มาเล่น อย่านะ สงสัยวิ่งไปโน้นคงจะหาน้องแพรไม่เจอมั้ง บายบายอ่ะ วิ่งไปทางโน้นกับซินดี้แสดงว่า
เฮ้ยลื่น
อย่านะอย่านี่ อย่านะ อย่าอย่า โอ้เป็นเพื่อนกันไปด้วยกันจับมือกัน จับไป อ๋อ ขอบคุณ สองคนนี้น่ารักด้วยอะป๊าป๊าถ้ามีแค่ซินดี้กับบุ๊กกี้เนี่ยก็ดี
แพ้เดินลุมแพ้เดินลุม
ซินดี้ไม่ค่อยน่ารักอะ บุ๊กกี้กับ BowBow กับใบใบยิ่งน่ารัก ซินดี้ไม่เห็นน่ารักเลยอะ
น่ารักสีนี้ก็น่ารัก
ป๊าป๊าโอ๊ย ป๊าป๊าหมาที่ต้นผักกาดแก้วอะยิ่งไม่สวยเลยผักกาดแก้วบอกอะ ไม่อยากได้แต่ตอนนี้ ตอนนี้ที่ข้างถนนแล้วอะหมาผักกาด
เอ้า
แก้วอะ
น่าสงสาร